สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาไป ดูวิธีการล้างคาบูแบบลูกลอยของเครื่องตัดหญ้า2จังหวะนะครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับเราจะพาไปดูกันแบบละเอียดทีละขั้นตอนนะครับ เพราะว่าคาบูรุ่นนี้ปัญหาที่พบบ่อยก็คือปัญหาเกี่ยวกับคาบูนะครับปัญหาเกี่ยวกับน้ำมันรั่ว หรือว่าเร่งไม่ขึ้นอะไรต่างๆนานานะครับ ก็เราก็จะมาถอด ให้ดูกันนะครับว่าทำอย่างไร ล้างอย่างไรและทำยังไงบ้างครับอันนี้ขั้นตอนแรกนะครับก็คือ เราถอดคาบูออกมาแล้วจะได้แบบนี้แล้วจากนั้นเราก็ถอดน็อต2ตัว จะมีน็อต2ตัวนะครับ อยู่เป็นน็อตไขควงแฉกธรรมดา เมื่อเราถอดน็อตออกมาแล้วนะครับก็จะได้เจอกับ ตามในคลิปเลยนะครับก็จะมีแผ่นโปรเกนนะครับแล้วก็นี่คือ ลูกลอยของคาบูนะครับที่ทำหน้าที่ ปิดเปิดเข็มน้ำมันนะครับ ถอดน้ำมันหมดแล้วอันนี้ก็คือ ขา ที่คอยปิดเปิดน้ำมันนะครับที่ควบคุมโดยลูกลอยนะเมื่อน้ำมันเต็ม ก็จะดันเข็มให้ปิดนะครับ และตัวนี้ก็คือนมหนูหรือว่าท่อดูดน้ำมันของคาบู เครื่องของเรานั่นเองนะครับ ก็วิธีการล้างตัวนี้ก็คือ ใช้ไขควงแบนนะครับถอดออกมาตามในคลิปเลยแล้วก็ หา ลวดนะครับลวดแข็งๆมาแหย่นะครับแบบนี้นะครับผมอย่างในคลิปโอเค นี่ก็จะแหย่ทำความสะอาดพวกคราบของออโต้ลูปที่มัน เหนียวมันแห้งเกาะอยู่ ที่ท่อตัวนี้นะครับทำให้มันเร่งไม่ขึ้นทำให้เร่งวูบน้ำมันเหมือนน้ำมันไม่ลงอะไรแบบนี้นะครับก็คือปัญหาของตัวนี้เลย เกิดจากออโต้ลูปซึ่งเมื่อ เราได้ทิ้งเครื่องพักเครื่องไว้นานๆไม่มีการใช้งาน1เดือน2เดือนก็จะตันนะครับตันที่ตัวนี้เลยแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นเข็ม ที่ อยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะฮะตอนนี้เราถอดออกมาแล้วนะครับ มาล้างเจ้าตัวนมหนูเมื่อกี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสลัก ไอ ของไอเข็มนะครับนี่ครับพอถอดขา ตั๊กแตนตรงนี้ออกมาก็จะเจอเข็มนะครับ เข็มตัวนี้คอยปิดเปิดน้ำมันตามจังหวะของลูกลอยนะครับเราก็ถอดมาล้างด้วยก็ได้แต่ว่าตัวนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ปัญหาของเข็มตัวนี้ก็คือเมื่อ มันปิด ไม่สนิทก็คือมีเม็ดดินเม็ดทราย คาอยู่ในรูตัวนี้นะครับ เมื่อมีเม็ดดินเม็ดทรายคาอยู่ในรูทำให้ปิดไม่สนิท ลูกลอยดันขึ้นดันเข็มยกขึ้นปิดแล้วแต่ว่าเข็มไม่สามารถปิดสนิทได้จะทำให้ น้ำมันไหลออกทางคาบูไหลไม่หยุด นะครับคือน้ำมันไหลออกมา อาบล้นออกมาจากคาบูก็คือปัญหาตัวนี้นะครับอันนี้ถอดเข็มมาเป่าเรียบร้อยแล้วเป่าสวนเข้าไปในรูด้วยแล้วก็ประกอบลงไป ได้เลยแล้วก็ดันสลักเข้าไปแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือ เรียบร้อย นะครับขาตะแตก แล้วก็ใส่ปลั๊กเย็นลงไป จากนั้นนะครับเราก็นำลูกลอยมาใส่ นะครับแล้วก็ประกอบนมหนูตัวที่เราเอาออกมาทำความสะอาดเมื่อสักครู่นี้เข้าไปนะครับไอตัวที่เราเอามาแหย่ลวดนั่นแหละเข้าไปโดยใช้ไขควงแบนหมุนเข้าไปนะครับให้เรียบร้อยเข้าไปตามเกลียวแล้วก็ประกอบถ้วย คาบูปิดลงไปได้เลยครับแล้วก็ขันน็อต2ตัว ยึดเข้าไปเหมือนเดิมแบบนี้นะครับน็อตตัวนี้ต้องให้ แน่นๆนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ น้ำมันมันซึมออกมาได้นะครับจากนั้นเราก็จะมาดูในส่วนของเข็มลูกเร่งกันบ้างนะครับเข็มลูกเร่งนะครับเมื่อเรา เป่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จากนั้นก็ให้นำ เช็คตัว คันเร่งของเครื่องตัดหญ้าแล้วก็สายคันเร่งนะครับว่า มันฝืดหรือไม่นะครับถ้าเกิดมันฝืดมากๆมันจะมีปัญหาเมื่อเวลาเราใช้งานจริงแบบว่าเราตัดไปนานๆมันจะ ทำให้เราเมื่อยมือนะครับถ้าเกิดมันลื่นดีแล้วโอเคแล้วก็ประกอบนะครับโดยการ เอาฝาของ คาบูนะครับมาใส่ เข้ากันกับสายคันเร่งเลยในส่วนที่ผมหมุนอยู่นี่ก็คือหมุนออกไปนี่ก็คือตัวปรับยันคันเร่งสายคันเร่งนะครับถ้าเกิดสายคันเร่งมัน สั้นหรือยาวมากเกินไปเราสามารถปรับตัวนั้นได้แต่ผมถอดออกเพราะว่าในส่วนนี้สายคันเร่งผมมันค่อนข้างสั้นนะครับก็เลยถอดออกไปได้เลยนะครับแล้วก็ ใส่ แบบนี้นะครับนำสปริงใส่เข้าไป ก็นำ สปริงนะครับใส่เข้าไปที่สายคันเร่งนะครับแล้วก็กดสปริงไว้แบบนี้นะครับแล้วก็นำส่วนของเข็มมา ใส่แบบนี้ได้เลยนะครับดูตามคลิปได้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มีการตัดคลิปนิดนึงเพราะว่าไอ้ปลายสายคันเร่งเนี่ยมันหัวไอ้ตุ่มมันเล็กเกินไปนะครับก็เลยนำมาเชื่อมตะกั่วให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะใส่ได้พอดีนะครับเมื่อใส่แล้วเราลองเร่งดูว่ามันสามารถดึงยกไอ้ลูกเร่งได้หรือไม่ถ้าเกิดดึงได้ปกติอย่างเมื่อกี้นี้ก็ ประกอบเข้ากับคาบูได้เลยครับโดยนำคาบูมาหมุนเข้ากับเกลียวแบบนี้ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการล้างและประกอบคาบูนะครับแล้วก็นำไปใส่กับเครื่องได้เลยครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับคาบูของเราก็ สำหรับใครที่ทำตามก็ ลองนำไปประกอบดูกับเครื่องได้เลยว่ามันดีขึ้นหรือยังนะครับปัญหาต่างๆที่น้ำมันรั่วหรือว่าเร่งไม่ขึ้นน้ำมันไม่ลงอะไรประมาณนี้นะครับว่า มันจะหายหรือไม่หายไม่หายยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วได้ความรู้ใหม่ๆก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ